เดี๋ยวไปรับแว่นครับรู้จะทันไหมเวลาทันแหละ แว่นเราต้องไม่ตายฟรีครับผม โอเคหลบไป2ครับ รอเทลมัน โยกมาทางนี้ครับ เบะหัวไปหนึ่งที เรียบร้อยครับผม ดักเทลมันครับผม ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่น เอาซุดครับเอาซุดอีกช็อตครับผม สเต็ปนี่เรียบร้อยครับ กราบสวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับวันนี้มา solo rank อีกแล้วครับผม วูคอง jungle นะครับเอ้ยวูคอง offlane นะครับผมตาเนี่ย ชนเล่นครับฟอเรนติโนครับ solo rank นะครับ full team 57 58ดาวอีกนะครับผม เอ้าผมลงขายรองเท้าแล้วเงินไม่พอซื้อดาบขี่โอ้โห แย่เลยอะทุกคน เหมือนเราจะช้าไปครับผม แต่ว่าจะกดดาบขี่มากดฟอเรนนะแต่เหมือนจะโดนมันลำ โอ้ทุบไม่เข่าเลย เจอฟอเรนก็ ยากอยู่นะครับผมต้องลบดอกให้ได้ลบอันตีให้ได้ครับผม ต้องล่อบวกตอนมันไม่มีอันตีครับผมไม่งั้นก็เปิดมันก่อนนะ นาคอนมาแก่งนะช็อตเนี้ย เหมือนมันจะงกฟิกนะ เรียบร้อยครับเฟิร์สบัส สวยครับผม มันงกฟิกครับผมจริงๆมันน่าจะรอดได้นะผมว่ากลับมาลำนาคอดเฉยงกฟิกเกิดเกินครับฟอเรน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ศัตรูเลน
ไอ้จบบนนะ บูอยู่เท้าครับผม มันอาจจะลงไปเล่นล่างกันด้วย เหลือแต่ฟอเรนเงาๆตัวเดียวครับผมข้างบน
ป้อมเลนมังกรของเรา
ข้างล่างแว่นล่มครับผม รุ่นก็ไปเทพกำลังแฝงต้นเกมนะครับผมเฮ้ย เนี่ยครับต้องเปิดมันก่อนครับผม หนึ่งแอสซิสต์ไปครับ พอเล่นลมไป2ไงนะ สถานการณ์เริ่มย่ำแย่แล้วครับหมอ ของน่าจะจนจัดนะ
ป้อมเลนกลางของเรา
ช่วยไม่ได้นะช็อตเนี้ยผมไม่มีอันตีด้วย ไม่มีอะไรด้วยครับผม วูคองมันต้องใส่ของนะ 2-3 สิ่นครับอย่างต่ำก็2สิ่นแล้วไหมครับแบบขี่ถึงจะมาหน่อยนะ เจอพอเล่นเราต้องลบดอกให้เป็นครับผม หยอกๆไปครับ เครื่องหลอด เขียนหรือเปล่ามาดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โหโหนี่ อันตีไปแล้วนะ ผมเอาสุดนะ เนี่ย เดี๋ยวรอเติมอีกฝ่ายหนึ่งครับ พิกเกอร์เลยแล้วกัน เอ้า ตายเลยทุกคน ขี้แตก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หายตัว เนี่ยครับ เจอพอเล่นพยายามหายตัวไว้ลบดอกนะครับผม มานี่ครับต้นเกม จัดไป3คิวครับ แฮตทริกแล้วผม เทลเสียฟิก ต้นเกมมากลางเกมเรายังจะไม่เล่นเทลอีกนะครับ ตอนนี้เราเอาเลนเขาก่อนนะกับกลางครับผม ไปเลยจ้า ดอกโดนผมตุย <laughs> ไม่มีอะไรจะหนีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเอาสุดนะ ทุกคน ช่วยผมด้วย ขอแหลกไป ชี้ครับ คุ้มครับ มันแขนผมจัดเลย
ป้อมเลนดักของเรา
แหลกกันไปครับผม ผมสลับมาเล่นล่างแล้วตอนนี้ อยู่ไม่ได้แล้วครับผม เดินได้ปล่อมจัดเลย ชิงคลิปแบบนี้ผมรู้ทัน เจอบ่อยครับ สเต็ปเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไม่ไหวครับ รอของอีกก่อนนะ ดูดิมันเดินใส่ผมเลย ขนาดสกอร์ผมแบบ4ตาย1นะ มันยังไม่กลัวผมเลย เลนกลางผมไม่เหมือน เฮ้ย เหมือนจะไม่ไหว
โจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้าว ตุนอินเฉย รอเทลมันเดินมาทางนี้นะครับ โอ้อารัมสลาดจริง แต่ผมขอทุบเทลก่อนละกัน อารัมกดอันตีตอนอีลินอันตีอะ โอ้โห โคตรโหด โซโลคิวเลย ไม่น้อยหนาผมเลยอะ ได้ไปคนละตัวครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พอเล่นหายนะ ต้องระวังครับ อารัมเราไม่มีจับด้วย เอาตรงนะทาแบบคล้องโมนำจริงๆแบบสู้ยากครับพอเล่น
ออกไปแล้ว
ต้องลุ่มอย่างเดียวครับ มอกับเพื่อนนะไฟเนี่ย ขอเบิร์ดลองหน่อย ลองหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ผมมีฟิกนะ น่าจะรอดแหละ เพื่อนไปรับมันแล้ว สวยครับ ได้ร่มหนึ่งตัว แลกกับใครอีกปานเนี่ย นี่ได้ร่มมาสอง สวย อาจจะมีคนมาเคลียร์บนชัวร์ เนี่ยรออันตีก่อนครับ จังหวะนี้แหละ เอ้ย เอ้ย เน็ต ไปแล้วทุกคน ไปวันแล้วเน็ต โอ้โห AS ครับผม โอ้ เกิน ปิงอย่างเงี้ย โอ้ ไม่งั้นผมหลอดนะ มีฟิกเกอร์ด้วย มีสกิล2ด้วย โอ้โห โอ้ ไม่เป็นไรครับ เอาไม่ ปรับตั้งค่าหน่อยละกัน แบบผมจะล่วงเลยนะ ของแบบพ่อตัวเลยครับตอนเนี้ย 3 ชิ้นแล้วครับผม ได้เวลาไปเฉิดฉายหน่อยละกัน หายตัวมาแล้ว โอ้โห เลือดไม่ลดเลยนะ ไม่ไหวว่ะเพื่อน รับไม่ได้จริงๆ เอาไว้ชีวิตหน้านะ โอ้ แย่จังเลยทุกคน ค้างเราล่มไป2 นักเที่ยวกันละกันครับ มาเลยหนู โดนไปดิ 1คอมโบ หายเลยครับ <laughs> ยังไม่ตุบเลย มีพลิกแล้วก็จะเคลียร์เวฟสูงๆหน่อยนะครับ เพื่อนผมล้มอีกแล้วอะ ชีเริ่มมาแล้วทุกคน 3,000 อ้าว รวมตัวเดียวนะเนี่ย แต่ผมไม่สู้อะ มันแรงจังเฮ้ย บอดำเนี่ย อารัมจับสลัดมากเลยครับตาเนี่ย โอ้โห เวอร์จัด มันจับตอนยีรินอันตีอะ โคตรโหด แต่ไปรับแว่นก่อนละครับผม ไม่ทัน ขอดับเบิลคิวนี่ครับ โอ้ย คุ้มคุ้ม แว่นตุยได้2ครับ คุ้มจัด ไปเลยจ้า ตัวนี้มาวงแตกครับ ปีศาจมา ยังไงนะคอร์ด ผมมีเลือดเล่นนะ ถ้าจะเล่น สกิด สกิดครับ แค่สกิด เรียบร้อย อย่างงี้ สเต็ปนี้ต้องมา นี่อ่ะ อย่าให้เห็นหน้าครับผมตัวเนี้ย ผมเอาสุด ล้วงแบบไม่ต้องเล่น โอ้โห ผมเจอหลายตาเลยแบบเนี้ย ผมอยากรู้จริงๆเลยเมียนเมดแบบควรต้องเอาไหมครับแบบ แค่ไม่มีมาน่าใส่แล้วจริงๆนะ โอ้โห ผมแบบอยู่ต่อไหนนั่นเนี่ย เนี่ย ถ้ามีมาน่าเนี่ย ผมไหวอะ โอ้โห ผมเจอหลายเกมแล้วจริงแบบเมดแบบตัดบัฟฝ่าผมตอนแบบผมไม่มีน่าใช่เลยจริงๆนะ มาน่าแบบแทบไม่เหลือเลยวะ เหลือประมาณเมื่อกี้นะครับ แต่ละเกมแบบตัดเอาไปแบบดื้อๆเลย เข้าใจอยู่ครับว่าต้องใช้ลดคูลดาวน์นะ แต่ต้องดูสถานการณ์ด้วย โอ้โห ต้องกลับมาเรื่อยๆครับผม ตั้งแคมป์ใหม่ด้วยเนี่ย ไม่ได้ไปโซนของกับเพื่อนนะ เสียของแล้วนะ รอเขาอ้อยละกัน ทุบไปหนึ่งที่ โอ้โห ไม่ล่ม เกือบล่มเอง เหลือเทลตัวเดียวครับ น่าจะจบแล้ว กำลังหัวร้อนครับ โดนตัดบัฟฝ่าครับเมื่อกี้นี้ ไถ่ผมนะแบบ โอ้โห ยังได้เล่นต่อเมื่อกี้เนี่ย อ้อยน่าจะตายนะ ไม่เป็นไรครับ จบเหมือนเดิม ผ่านไปอีกเกม โซโล่แรง อาจจะดาวที่58 59นะครับผม ถ้าจะไม่ผิดนะ ผมล็อกแบบเล่นแครี่ก็เล่นออฟมากครับตอนนี้ ไม่ค่อยได้จับกลางนะครับทุกคน ช่วงนี้แบบไปแต่ออฟเลนกับแครี่นะ โอ้ ดาวที่59ครับ MVP ครับผม วูคอง ออฟเลน ก็เล่นกับฟอร์เรนติโน่ครับ ฟอร์บโดนฟอร์เรนล่ำทั้งเกมนะครับตอนนี้ ถือว่าสเต็ปลบดอกผมก็ได้อยู่นะ อารัมจับตึงจริงตอนนี้ ฟอร์เรนไม่ได้เล่นเลย 5.2 อีลินได้เล่นนะตัวเดียว อ้อยก็โหดนะ อ้อยก็ได้เล่นนะตอนนี้ เหมือนไฟจะถ่ายมันจะกดดาบวิกหรือเปล่า ผมทุบไม่ค่อยเข้าเลย ไปแล้วครับผม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามไปนะครับผม เดี๋ยวผมไปโซโล่แรงต่อแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันครับ เจอกัน